ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนนะจ้านะพบผมครับเฮียหมีที่รักกันนะช่องนี้เป็นช่องของเฮียหมีที่รักฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะมาวันนี้มาดูว่าเทคนิคไม่ตกดำของเฮียหมีจะใช้ได้ผลอีกหรือเปล่านะฮะ กับช่วงเวลาของ Lucky Time นะโบ๊ะให้ดูในกลุ่มกันก่อน ตอนนี้กลุ่ม วี สี่ เก้าร้อย กว่าคนแล้วนะครับนะปิด สองพัน คนนะปิด สองพัน คนตอนนี้เป็น วี สี่ แล้วนะโอ้โหดูดิสมาชิกเยอะแยะมากมายเป็นเฮียบิ๊กแจ้งเกมเมื่อวานมีเกมมาแปะ Caishen wins ด้วยนะครับนะในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นและชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบโบบะโบชะโบเชทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสในการแตกได้ดีกว่าช่วงเวลาที่เราไปเล่นเองเท่านั้นนะครับนะเข้ากลุ่มแบบนี้ ปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจน่าชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนงดเล่นตามนะครับนะไปกันเลยครับกับการดูดิว่าเฮียหมีจะตกดำหรือเปล่าเพื่อนแล้วมีกำไรหรือว่าบวกมาบ้างไหมทุกคนนะไปกันเลย go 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 ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตเพื่อนมา กับทุนสิบพันว้ายแปะนอนออกจังหวะแรกแปะนอนออกครั้งแรกเลยทุกคนนะโอ้โหมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าฟรีหรือเปล่าเพื่อนเข้าฟรีหรือเปล่าโอ้โหอย่าบอกนะเพิ่งกดได้สองสามรอบมันโบ๊ะบ้าแล้วนะปั๊บได้อยู่ไปวายเชื่อมต่อเลย วายเชื่อมต่อเนื่องเลยโอ๊ยบึงปังยังมาเลยนะบึงปังมาไม่โอ้โหเข้าฟรีเฉยเข้าฟรีเฉยเพื่อน เข้าฟรีเฉยใช่ไหม โอ้โหนี่เพิ่งกด เริ่มต้นได้ไม่กี่หมุนนะทุกคนนะแปะนอนก็ออกใช่ไหม แล้วก็เข้าฟรี เข้าฟรีโดยที่เราไม่ได้ยังไม่ได้กดซื้อเลย bet สี่สิบนะทุกคนนะไปฮะแปดคูณสิบสองก่อนแล้วกันนะครับนะเออ ขอแบบโบ๊ะบ้าหน่อยนะ งานฟรีขอโบ๊ะบ้าหน่อยนะลูกคิวว่าไงเพื่อนได้อยู่โป๊ะฟลับอายไม่ฟลับให้เราเลยอะ อ๋ออย่างเงียบดิอย่างเงียบดิเพื่อน อย่างเงียบ ต่อไหมเพื่อน ต่อไหมได้อยู่ขอลูกเคต่อเนื่องเลยโบ๊ะได้อยู่แบบนั้นดิ รับลูกเจว่ายังว่ายังไงวายเชื่อมลูกคิวต่อเนื่องเลยนะลูกสิบช่องหนึ่งมาไหมไม่มา วับโอ้โหได้อยู่ดอกนี้ลูกแปดว่าไงเพื่อนบึงปังมาเป็นบึงปังมาโป๊ะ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 โอ้ยนึกว่าจะเข้าฟรีในฟรีในฟรีอีกแล้วทุกคนนะสองพันแปดร้อยแปดไปก่อนแล้วกันนะครับนะ เออ ของานโบ๊ะบ้าหน่อยดิของานโบ๊ะบ้าหน่อยดิเพื่อน โอ้โหอย่างเงียบดอกสุดท้ายว่าไง ดอกสุดท้ายลูกเจได้อยู่ขอประทัดช่องอ๋อประทัดไม่มาช่องสองเพื่อนเริ่มนะมา เนี่ยแหละเป็นของจริงแล้วนะนี่เราได้ฟรีมา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทุกคนใช่ไหม ไป เรามาหมุนต่อกันเลยเพื่อนในช่วงเวลาของ Lucky Time นะเออ ดูดิว่ามันโบ๊ะบ้าดีหรือเปล่าไป เอาน้ำเบ็ดเช็คไลน์กันก่อนดูดิว่ามันจะตกดำอีกไหมนะ ขอแบบบวกเน้นๆได้ไหมรอบนี้ขอบวกแบบเน้นๆได้ปะ bet ร้อยเลยไปเพื่อนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ โบะมา ไปฮะขอจัดข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับนะ มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิเออไปต่อเนื่องเลยอ่ะ อีเออได้อยู่ขอแปดคูณสิบสองแล้วกันนะครับนะกับการซื้อ bet หนึ่งร้อยดูนะมันเสี่ยงเกินไปใช่ไหม ว่าไงเพื่อนดอกนี้เพื่อน ช่วงเวลา lucky time จะโบบาดีหรือเปล่าไม่รู้นะ มาจัดให้ดูแล้วกันสามพันก่อนดอกแรกเพื่อนลูกเจโอ้โห ผ่านไปเท่าไหร่สามพันดอกนี้เพื่อน love มายังตามทุนกันอยู่เลยนะเราซื้อ bet ร้อยมันจ่ายไปห้าพันใช่ไหมเรามาได้สามพันเองอะเหลืออีกห้าหมุนเพื่อน love โอ้ยเพื่อนอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิลูกเจลูกเคว่าไงเพื่อนโบ๊ะไหม อ๋อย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 เพื่อนอ๋อย ฟลับฟลับหน่อยดิฟลับฟลับหน่อยดิเพื่อนได้อยู่ปลาดอกนี้ปลาจ้องมองมาลูกคิวว่าไงเพื่อน love ขอโบ๊ะลูกเจหายมาได้อยู่ขอลูกเจลูกสิบโบ๊ะได้อยู่แบบ โอ้โหเพื่อนบวกมาแล้วขอตัวเชื่อมลูกสิบโบ๊ะลูกสิบได้อยู่ดอกนี้ scatter ว่าไงเพื่อน โอ้โห scatter มาสามตัวนะ โอ้สามพันสี่ร้อยแปดสิบ lucky time ได้เรื่องอีกแล้วเพื่อน lucky time มันมาอีกแล้วเออ มาของานไหลๆหน่อยของานไหลๆไปดิ โอ้ย scatter ว่าไงเพื่อนดอกนี้บึงปังมาไหมดอกสุดท้ายเพื่อนโบ๊ะบะโบ๊ะโอ้ยลูกคิวต่อเนื่องอยู่ โบ๊ะบะขอฉาบช่องหนึ่งก่อนเลย ฉาบโอ้โห ฉาบก็ไม่มา scatter ก็ไม่มีอ่ะจะเป็นสองร้อยหกสิบไปก่อนแล้วกันนะครับนะมา จัดเป็นร้อยกันต่อเพื่อน ไปฮะ โบะอย่างเงียบดิอย่างเงียบอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนอย่ามึน ไป จัดเป็นร้อยเหมือนเดิมนะ จะตกดำไหมเพื่อนจะตกดำไหมนะลองดูแล้วกันนะครับนะ มันต้องอย่างนั้นที่ไหลๆไปดิเพื่อนไหลๆไปดิครับเออ อีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่เลยนะได้อยู่เลยนะเออ ไปฮะก็จัดที่แปดคูณสิบสองแล้วกันนะครับนะ บอกแล้วเวลาเราใช้แปดคูณสิบสองโอกาสที่จะลงช่องดำน้อยมากทุกคนนะบอกเลยว่าต่อให้เราคูณเยอะหรือว่าคูณน้อยเนี่ยถ้ามันจะแตกยังไงมันก็แตกให้เราใช่ไหมไม่จำเป็นว่าต้องคูณยี่สิบหมุนยี่สิบหมุนทุกครั้งมัน โอกาสเสี่ยงที่จะลงช่องช่องดำแล้วเงินเราจะหายแบบฟรีๆทุกคนนะมีโอกาสสูงจริงๆแต่ถ้ามันจะแตก คูณสิบสองมันก็แตกนะทุกคนนะดูลองดูว่ามันจะโบ๊ะบ๊ะดีไหมนะ สองพันสองร้อยแปดสิบไปก่อนนะ ไปต่อเนื่องเลยเพื่อนต่อเนื่องเลยมา โอ้โหอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิเพื่อน โอ้โหดูวายเชื่อมช่องสองมาแต่ไม่มีตัวคำนวณเลยอะ รอบนี้น่าจะเจ๊งกระบ้องแน่นอนโอ้โหรอบนี้ถือว่าขาดทุนนะครับนะ ไม่เป็นไรไปต่อดีกว่าทุกคนนะ เราอย่าหยุดแค่นี้ใช่ไหมเราไม่ใช่สายบอสใช่ไหมทุกคนนะเราไม่หยุดเออถ้ามันไม่สุด บอกไว้เลยเยี่ยมีอะ ได้อยู่ลูกเคดอกนี้ว่าไงเพื่อนขอลูกสิบช่องหนึ่งวายเชื่อมแบบนี้ได้อยู่นะ โบ๊ะบ้ามาหน่อยดิขอปลาช่องมองช่องหนึ่งบ๊บไม่บ๊บให้เราเลยไปต่อฮะ โอ้โหได้มาห้าหมุนฟรี scatter มาห้าตัวนะ ว่ายังไงเออเหมือนที่ผมบอกใช่ไหมโอกาสลงช่องดำน้อยถ้าเราไม่หมุนเยอะไม่โลภใช่ไหมทุกคนนะ แบบนี้เออขอจัดสักทีดีไหมขอจัดอีกสักทีดีไหมมันต้องอย่างนั้นดิ ว่าไงว่าไงได้อยู่ขอเป็นข้างบนคูณสิบสองดีไหมบวกสิบสองนะปกติผมเล่นสิบสองคูณสิบหกโคตรโบ๊ะบะดีเลยเดี๋ยวลองดูว่ารอบนี้ถ้าเข้าสิบหกนะคูณสิบหกนะมันจะโบ๊ะบะดีหรือเปล่าทุกคนนะไปกันเลยนะ ไปฮะ สิบสองคูณสิบหกผมคิดว่าเป็นอะไรที่ในช่วงเวลา lucky time มันมันโบ๊ะบะดีอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าโบ๊ะบะรอบนี้มันจะดีไหมนะโอ้โหพันสองมาดอกแรกเพื่อน ได้อยู่ลูกเค ต่อเนื่องขอซองแดงช่องหนึ่งฉาบช่องสามเพื่อนลูกเจก็ได้เพื่อน โอ้โหมาลูกสิบมาลูกสิบโบสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบไปก่อนแล้วกันนะครับนะเออ อ๋อเพื่อน love อ๋อเพื่อน love อ๋อเพื่อน love มาต่อเนื่องกันเลย อย่าได้แผ่วอย่าได้เบาอย่าได้เมาอย่าได้อื่นเพื่อนสิบหมุนมา โอ้ย โบโอ้ยเพื่อน love ว่าไงอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิเพื่อนอืเพื่อน โอ้โหเพื่อนอย่างเงียบดิ อ๋อย อ๋อยเพื่อน love อ๋อยเพื่อน love อ๋อยเพื่อนเอส ได้อยู่ดอกนี้ว่าไงของลูกเจโบ โอ้โหไม่ต่อเนื่องเลยนะ มาได้อยู่ว่าไงดอกนี้เพื่อนโบะได้อยู่ขอต่อเนื่องประทัดโอ้โหประทัดไม่ออกดอกสุดท้ายว่าไงเพื่อน love ดอกสุดท้ายว่าไงเพื่อน love ดอกสุดท้ายไม่มาโอเค ถือว่าบวกมานิดหน่อยทุกคนนะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เดี๋ยวเราไปเห็นต่อแล้วกันนะครับนะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ทุกคนนะ นี่เรายังไม่ตกดำสักรอบเลยทุกคนนะเรายังไม่ตกดำสักรอบเลยเออ ไป เหมือนที่ผมบอกแล้วในช่วง lucky time มันก็จะมีโอกาสในการแตกได้ดีใช่ไหมและที่สำคัญหมุนไม่ไม่จำเป็นต้องตัวคูณเยอะๆทุกคนนะ ตัวคูณยิ่งเยอะยิ่งตกดำง่ายกว่าทุกคนนะ เพราะโอกาสที่จะลงช่องดำมันมันถี่กว่าเออไปฮะขอแปดคูณสิบสองแล้วกันนะครับนะ มา บ๊อบได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมเพื่อนได้อยู่ไหมเพื่อน ได้อยู่ไหมเพื่อนดอกนี้มาต่อเนื่องเลย โบะได้อยู่ บัฟ โบะได้อยู่ของามๆพระรามแปดหน่อยดอกนี้ว่ายังไงดอกนี้สามพันหก ลูกเคอืม โบสี่พันแปดร้อยหกสิบไปก่อนแล้วการอีกห้าหมุนเพื่อนเริ่มนะ อีกห้าหมุนเพื่อนเริ่มนะ ขอต่อเนื่องเลยขอต่อเนื่องหนักๆเลยดิ ว่าไงลูกเจขอลูกคิวช่องสามเพื่อนโอ้โหลูกคิวไม่มา ลูกเจว่าไงได้อยู่ขอลูกเจช่องสองเพื่อนโอ้โหได้อยู่ลูกเอลูกคิว โบะชาบเพื่อนเลิฟแปดพันกว่าแล้วนะ ปรับโอ้โหดอก สามหมุนสุดท้ายเพื่อนขอหนักๆหน่อยเด้ สามหมุนสุดท้ายเพื่อนขอหนักๆหน่อยเด้ ต่อเนื่องเลยนะ โบ๊ะประทัดว่าไงลูกเจ อ๋อเพื่อนเลิฟ อายได้อยู่ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องไม้เออ ลูกเคดอกนี้เออหมื่นกว่าแล้วลูกเจว่าไงเจเกือบเต็มแผงประทัดดอกนี้ลูกเอ ได้อยู่เออ ดอกสุดท้ายว่าไงลูกเอเต็มแผงสี่พันแปดโบะโอ้โหพันแปดต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยลูกคิวลูกเจต่อเนื่องเลยโบะขอ จับโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้โบฟหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยทุกคนนะ เหมือนที่ผมบอกไม่จำเป็นต้องกลัวคูณเยอะ นี่เรายังไม่กดลงช่องดำเลยทุกคนนะ เหมือนที่ผมบอกแปดคูณสิบสองเป็นอะไรที่สุดแล้วสองหมื่นสามพันสี่ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบทุกคน LUCKY TIME ของเราได้เรื่องอีกแล้วนะครับนะโอ้โหเข้ากลุ่มแบบนี้คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยทุกคนนะผมปักหมุดไว้แล้วใต้คลิปนี้เลยนะจ้านะทุกคนนะโอ้โหสุดอีกแล้วสุดอีกแล้ว กับแปดคูณสิบสอง กับแปดคูณสิบสองโอเคอยากให้ผมเล่นเกมไหนของค่ายไหนแจ้งเข้ามานะผมจัดให้ทุกๆเกมอยากมีเทคนิคดีๆติดตามช่องเฮียหมีกันด้วยนะครับนะโอเคลาไปก่อนบ๊ายบาย good night เลิกจุ๊บ